สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชจะพาพ่อแม่พี่น้องมาทำผัดพริกแกงหมูไส่หน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ เครื่องเคียงเราก็ไม่มีอะไรหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า หมูสามชั้นที่หั่นไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ หมูติดมันจ้ะ แล้วก็พริกแกงนะจ๊ะ แล้วก็น้ำตาล ผงชูรส รสดี แล้วก็ซีอิ๊วนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาวเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็จะเป็นหน่อไม้จ้า เมนูของสาวโคราชวันนี้เนาะจ๊ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า พาพ่อแม่พี่น้องมาทำผัดพริกแกงหมูไส่หน่อไม้เนาะจ๊ะเนาะ โอเค เราไปลงมือทำกันเลยจ้า ตามมาเลยจ้า เสร็จแล้วก็คนนะจ๊ะเนาะ ใครชอบเผ็ดชอบให้ตามสบายเลยจ้า แล้วก็จะมาคนให้พริกแกงแตกมันเนาะจ๊ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า แกงแตกมัน เดี๋ยวเรารอพริกแกงแตกมัน เราก็จะมาใส่หมูสามชั้นกันเลยนะจ๊ะเนาะ โอเคค่ะ เราผัดจนพริกแกงเราแตกมันแล้วนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มาใส่หมูสามชั้นหรือหมูติดมันของเราลงไปเลยจ้า มีมือเดียวจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า ไม่ค่อยถนัดจ้ะ มือนึงก็ถือกล้องนะจ๊ะเนาะ มือนึงก็ผัดกับข้าวไปด้วยจ้า โอเค เรามารอหมูสุกแล้วเราจะใส่เครื่องกันต่อนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ผัดหมูเข้ากันแล้วจ้ะเนาะ แล้วก็เทน้ำไปสักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ เทน้ำไปสักนิดหนึ่งจ้ะ พอประมาณนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ผัดจ้า เสร็จแล้วเราก็มาใส่เครื่องปรุงกันเลยจ้า เราก็ใส่น้ำตาลจ้า ใครชอบหวานชอบไม่หวานแล้วแต่เลยนะคะ ใครชอบหวานไม่หวานนะจ๊ะเนาะ นี่สาวโคราชใส่ไป 3 ช้อนชานะจ๊ะ ต่อด้วยผงนัวจ้า นิดหน่อย แล้วก็รสดีนะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้วตามด้วยซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ โอเคค่ะ ตามชอบค่ะ แล้วก็คนนะคะ เราก็จะมารอให้สักนิดนึงจ้ะ ก็จะใส่หน่อไม้แล้วจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วจ้า เราก็มาใส่ เริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็มาใส่หน่อไม้เลยจ้า เทลงไป แล้วก็คนนะจ๊ะเนาะ ใครชอบน้ำเยอะๆนะจ๊ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็ใส่ไปเลยจ้า ใส่น้ำเพิ่มไปอีกนะจ๊ะเนาะ โอเค เดี๋ยวรอให้คนให้เข้ากันสักนิดหนึ่ง แล้วก็รอให้เดือดนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ปรุงลงได้เลยจ้า จ้า ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เป็นไงคะ สีสันน่ากินไหม มีอะไรก็ใส่เนาะจ๊ะเนาะ สาวโคราชมีแค่นี้แหละจ้ะ ไม่ได้มีอะไรเลยจ้ะ โอเคนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเทใส่จานกันเลยจ้า โอเคค่ะ เรามาเทใส่จานกันเลยนะคะ เป็นไงคะ หน้าตา ผัดพริกแกงหมูไส่หน่อไม้เส้นของสาวโคราชเนาะจ้ะเนาะ หน้าตาน่ากินไหมจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะเด้อ มากินด้วยกัน มีอะไรก็ใส่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สาวโคราชไม่มีอะไรใส่เลยจ้ะ ถ้ามีใบมะกรูดใส่จะดีมากเลยจ้า ไม่มีจ้ะ มีอะไรก็ใส่จ้า เป็นไงคะ หน้าตาน่ากินไหม ผัดพริกแกงหมูใส่หน่อไม้เส้นของสาวโคราชเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินด้วยกันจ้า